สวัสดีครับ มาพบกับผมเช่นเคยครับ ช่องผอ.ศรีครับ วันนี้ผมจะพา FC ขึ้นไปเที่ยว สำนักสงฆ์ ลานตะแบง อยู่ที่ตำบลละลายนะครับ ผมจะพา FC มาดูความสวยงาม อยู่บนพระลานหินครับผม เรามาให้ภาพบรรยายไปเลยครับ ไปดู มีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ FC จะ ได้ดูและจะได้รู้ว่าสวยงามครับ ไปดูเลยครับ ให้ภาพบรรยายไปเลย
ใครอยากกิน ชิมได้ครับชิมได้
ครับ เราจะมายืนดูที่จุดชมวิว ตรงข้ามกุฏหลวงพ่ออยู่นะครับ
YouTube ให้ได้
จะเป็นพระลานหินสูง และจะเป็นจุดชมวิวที่สวยงามมากที่สุดครับ ผมจะพา FC มาดูและดู และส่องขึ้นไปข้างบนจะเป็นจุดสวยงาม จะเป็น หน้าผา สูงชันครับผม แต่ก็ไม่กล้าลงไปนะครับ ผมจะดู แล้วผมจะลงมาพา FC มาดูว่าจะสวยงามขนาดไหน ตามผมไปเรื่อยๆครับผม
นวลแห่งศรีสะเกษ
รอบๆบริเวณวัด ก็จะเป็น ป่าก็ไม่ทึบสักเท่าไหร่นะครับ เป็นป่าต้นไม้ บางๆ แต่จะมองไป รอบๆ จะเป็นความสวยงามที่มองดูแล้ว สำราญหูสำราญตา มองไปแล้วรู้สึกสดชื่นครับ เพราะมันเป็นที่ที่วัด จะมีที่ร่มเย็น และเราจะเข้ามาตรงพระลานอีก ข้างล่างพระลานอีกด้านหนึ่งนะครับ พระลานหิน แล้วผมจะพา FC ไปดูข้างๆกุฏิหนึ่งหลัง มันจะมีกุฏิอยู่ สามหลังนะครับ จะมีพระอยู่สามรูปพร้อมเณรอีกสอง องค์สองรูป ครับ ดูไปเรื่อยๆ ดูความสวยงามรอบๆวัด เพราะว่าวันนี้ ทางเราเองได้มาลงอุโบสถนะครับ เป็นวัด สงฆ์ เป็นสำนักสงฆ์ ครับเป็นสำนักสงฆ์พระลานตะแบงนะครับ อยู่ที่ บ้านละลายนะครับ อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับ เรามาดูกัน อย่างสวยงามเลยทีเดียว ดูไปเรื่อยๆนะครับ เป็นพระลานหินเป็นหินเป็นก้อน ที่เป็นเชิง แล้วก็มองลงไปข้างล่างจะเป็นหน้าผาสูงชัน ครับเราก็มาดูไปเรื่อยๆ แล้วมาดู ความสวยงามของพื้นที่ ครับผม ครับ ตอนนี้ก็พระเณรได้เดินชมวิว แล้วก็มาที่กุฏิอีกหลังหนึ่งครับ นี่ก็คือกุฏิพระ แล้วเราจะเดินลงไปข้างล่าง แล้วไปดู เป็นผลไม้ ไม่รู้ลูกอะไรครับ อย่างสวยงามเลย แต่กินได้ทานได้ครับ ถ้าอีสานจะเรียก
นี่ลูกเนี่ย
ลูก
ไอขออนุญาตถ่ายคลิปนะฮะ
ครับ อีสานจะเรียกลูกผีผวนครับ แต่คนไทยจะเรียกลูกอะไรก็ไม่รู้ครับ แต่ตั้งแต่ผมเกิดมาผมก็เรียกติดปากมาตั้งแต่เด็กๆแล้วลูกผีผวน
เอาถ่ายพวกนี้ไหม
คนไทยจะเรียกลูก
นี่
อะไรก็ไม่รู้ลูกกล้วยไม้หรืออะไรก็ไม่รู้ครับ
สองอันนี่ สองหัวนี่ใส่กันนี่
ก็ดูแล้วก็ถ้ารู้ก็
มีครับลูกมะผีโอ้ยบอกผีพวน
เม้นบอกมาเลยนะครับ
ภาษาอีสานเขาเรียก
ที่ภาษาไทย
ผีพวนภาษาไทยเขาเรียกอะไร
เขาเรียกลูกอะไร ผมก็ไม่รู้จัก ครับก่อนเราจะเดินไปศาลาเราก็มาที่ศาลาท่านหลวงปู่ทวดนะครับ ที่ทำให้คนมา
หลวงพ่อโดยตรง
สักการะบูชาญาติโยมมาสักการะบูชาแล้วจะได้เดินขึ้นไป
ฝึกฝนมา ขอหลวงพ่อ ช่วยผลักดันลูก
ดูที่จุดชมวิว
หลาน
นะด้วยข้าพเจ้าเองก็ได้มากราบไหว้ก่อนจะเดินขึ้นไปที่อุโบสถหลังเก่า ที่จะไปทำพิธีกับพระหลายๆรูปหลายๆองค์ครับ
กินได้นี่แหละ
ตรงนี้ก็คือศาลาหลังเก่านะครับ
ต้องถ่าย
เพื่อจะได้ทำพิธีมาทำการมาฟังท่านพระอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญ สวดปันปฏิโมกข์ให้พวกเราได้รับรู้เปรียบเสมือนท่านสอนพวกเรา เราก็อยู่ในกฎระเบียบของพระสงฆ์เราก็ต้องทำตามกฎทำตามระเบียบของท่านพระผู้มีพระภาคเจ้าได้บอกได้สอนเราเราต้องทำตามประเพณีดั้งเดิมที่เคยทำมา เพราะฉะนั้นพระก็ถือว่าอยู่ในกิจของสงฆ์เราต้องทำตามทุกอย่างที่ท่านแนะนำและท่านบอกท่านสอน ครับอย่าลืมเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องผอ.ศรีด้วยนะครับ คลิปหน้าเดี๋ยวเราจะได้ทำคลิปใหม่ๆมาให้ FC ได้ดูได้ชมกันอีกครับผม ครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นี่ก็คือศาลาหลังใหม่กำลังจะเริ่มสร้างครับ แต่ยังไม่ได้ไปไหนเลยเพิ่งเริ่มสร้าง ครับสุดท้ายผมช่องผอ.ศรีก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดี FC ทุกท่านครับ